ขึ้นมาบนรถครับ มานอนนี่ครับ โอ้ เลวเมนเตนเลย <laughs> เขาบอกข้างล่างเย็นครับ เจอแอร์เย็นๆเข้าไปกรนไม่หยุดเลยลูกพี่เอ้ย โอ้ งอกงอกเลย ตอนแรกก็เอาขันงุมหัวเล่นๆครับ งุมไปงุมมาหลับอีหลีว่ะ นู่น งอกงอกเลย เดี๋ยวพาฟังใกล้ๆ โอ้ โอ้โห ไม่รู้เมียไปไหนครับ เมียทิ้งแล้ว หนีมานอนบนรถ เปิดเพลงกล่อมหน่อย แอร์เย็นๆหน่อย หลับเฉยว่ะ เขาบอก โอ้ ตรงนี้เย็นจังเลย มุดเข้าไปหลับจ่อย โอ้โห ลูกไผเมียไผมาหาเอาเด้อเนี่ย ตอนนี้เราจอดใส่ดินอยู่ เอ้า นั่น ตื่นซ้ำ <laughs> เย็นละสิ <laughs>
โอ้
โอ้
เย็นแล้วเนาะ
คิดค่าแอร์แล้วนี่
ข้างบนมันไม่มี
ข้างบนมีให้นอนไม่นอนครับ ข้างล่าง
นี่มันเย็นขาหมดเลยข้างล่าง
มันเย็นครับ ตรงนี้มันเย็น มันออกรั่วข้างล่างไง
เจอแอร์ใหม่เนาะ
โอ้ เจอแอร์ใหม่งอกๆเลยอะ อ๋อ ดินเต็มแล้วแต่ โอ้ เลอะเมนเตน <laughs> โอ้ ยังยับ
เย็นนะบ่
ฮะ
เย็นแล้วบ่
อะไรเย็น
กี่โมงแล้วนี่
ไม่รู้กี่โมงแล้วในโทรศัพท์
เจ๊จ๋ากลับแล้วมั้ง
สงสัยเมียหนีกลับบ้านแล้วมั้ง
ป๊าด ตั้งแต่เที่ยงเนอะ
<laughs>
โอ้
โอ้ ยับเมนเตนเลย ขึ้นมานอนหลับเฉยว่ะ
ยังวะ
ไอ้โทรศัพท์มาสองสามรอบก็ไม่ตื่น โอ้ เลวเมน
ป๊าด
ยับ
สายไปเลยรับวะ
<laughs> ไม่กล้ารับครับ กลัวเมียน้อยเขาโทรมา <laughs> โอ้
เจอแอร์ใหม่เย็นจริงๆเลย
แอร์ใหม่ แอร์ใหม่
แอร์หมื่น แอร์หมื่น
20,000
แอร์ 20,000 โอ้ เย็นขนาดนี้เลย แอร์ 20,000
แอร์ 20,000 นี่นอนหลับเลยวะ
โอ้
โอ้โห ตื่นมาก็โควิดกินเลยนะ
เกียร์ออโต้ไหม
เกียร์ออโต้ เดี๋ยวยังไม่ได้ใส่เหยียบยา โอ้โอ้ได้เกียร์สองเตรา โอ้ย โอ้มีคนใส่เกียร์อีกวะ ซับ ชุยเอ้ยจ้ะ
ถูกไหม
เหมิง
เกียร์ออโต้
โอ้ หยับเมเต้เลย
เกียร์ออโต้หรอ
สวนนะแม่เวีย
ต้องซีเรียส
นานๆมาที โดนโควิดกักตัวครับช่วงนี้
เดี๋ยวไปกงก็ไปกักทำไม
ช่างเอียวบอกปลอดครับ
เราไม่ได้ไปไหนมาไหนเราหาแต่ทีมงานดิเราไม่ได้ ถึงเราไปหาทีมงานอื่นเราก็ไม่ได้ไปอยู่ใกล้เขาไงเราถ่ายอยู่แต่ข้างนอก เราไม่ได้ไปอยู่กับทีมงานเขาที่ไหนอ่ะ อากบาลตะเปก
พาตเปก มีซุ้งซิงหน่อยก็มีแต่คนสนิทกันแล้วเนาะ ที่เราจะเข้าใกล้ด้วยแต่พี่ต้องอยู่ห่างผมหน่อยนะ
ใช่ ไม่พี่อยู่ตลับเมตรโม2 เมตรไหม
2 เมตรโอ้หัวรถไม่ถึง2 เมตร โอ้ถึงอยู่
ต้อง ไปถึงใช่ไหม
ถึงอยู่
ถ้าไปถึงจะไปอยู่ข้างหลังกระบะ ไอ้กระบะตะเปก มันทำอะไรนะ
แม็กมือมิก
ไม่ลืมไม่ นี่เราเอาไปเท
นู่โอ้เมียน้อยโทรมาอีกแล้ว
โห
เหรอ เขานอนเพิ่งตื่น
ฮะ อ้าว ถ้าเขากลับแล้วรถมันก็ เคยอยู่ตรงนั้นบอก
เมียโทรตามแล้ว มาแอบมานอนหลับตั้งนานเมียโทรตามแล้ว
เขาหลับเพิ่งตื่น
แอบนอน
นี่
เจ๊ใจอยู่เจ๊ใจอยู่ไก่อุ้ย
แล้วจะกลับตอนไหนล่ะ รีบไปไหน อ้าว ปวดเยี่ยว
ปวดอยู่
อ้าวง่วงนอนก็นอนอยู่หน้ารถมันวะ แล้วจะ
เดี๋ยวให้เจ๊จ๋ามานั่งนี่ไล่ช่างเอียวไปนั่งกระบะหลังนู่น
จะกลับตอนไหนกุญแจรถอยู่ไกลคริสดิ จะกลับจะเกณฑ์จะกลับไปไหน เอา เขายังไม่ได้ถ่ายคลิปเลยเขานอนหลับ
นอนหลับ นู่
ไหนเดี๋ยวพาไปกินข้าวก่อนเดี๋ยวพากลับมาคืนทั้งนั้นเดี๋ยวพาไปเยี่ยวด้วย
เอ้ย เอ้ยเยอะพาไปเหี่ยวด้วย
เดี๋ยวพาไปเยี่ยวด้วยเดี๋ยวพาไปเซเว่นโอเคไหม เล่นเล่น
งอเมียอื่นพาเมียไปเซเว่น
เดี๋ยวพาไปเซเว่นเข้าเซเว่น โอเคเนาะ
ซื้อขนมด้วย
คิดถึงแม่ทำไมจะมาคิดถึงอะไรแม่ตัวเองมีผัวอยู่แล้วจะไปคิดถึงแม่ทำไม เดี๋ยวพาไปเซเว่นเนอะ แค่นี้แหละเงาะเงาะ อ้าว ตัวเองจะกลัวโควิดหรือจะกลัวงวดไม่หวิด เงาะ
เงาะ
แค่นี้แหละ
นี่ นี่ เดี๋ยวมันนอนหลับเมียโทรตามเลย
ฮัลโหล เออ เมื่อกี้เมียเขาโทรมา
เอ้ยโย้ย
เออ
เอ้า
เนี่ย
แบบไหนนี่
เออ
เออ เมื่อกี้ทำไมมันพูดหวานงี้วะ
ฮะ เออ แค่นี้แหละ คิดถึงไหมจ๊ะ
ไอ้ยะ เอ้ย ไอ้จุ๊บปุ จุ๊บปุ
อะไรล่ะ
อะไรนะ
สับสายก็ไม่ทันเลย
สลับสายก็ไม่ทัน ใหญ่เลย
เงาะ
โอ้ เดี๋ยว เดี๋ยวเทดินก่อน
แล้ว ปั่นแอร์เย็นๆ รอแล้ว
ข้างรออย่างเลยจ้ะ
เฮ้ย เมื่อกี้ไม่ใช่คนนี้เนี่ยพี่
เต้อยู่ไหน
อยู่ในรถแล้ว
อุ้ย แลบลิ้นไหม แลบลิ้นเบิ่งไหมบุ๊
ที
เวลานอนกับช่างเอี๋ยวอย่าหลง อย่าหลงเรียกชื่อเขานะ อย่า เดี๋ยวหลงชื่อขึ้นมานี่ยุ่งเลยนะ ช่างเอี๋ยวหมดอารมณ์พอดี
แมคโคร
อายะ
เปิดประตูดิ เปิดประตู
จอดค่ะพี่ต๊ะ
เอ้ย อย่าจอดค่ะ เดี๋ยว
เปิดกระจก
เฮ้ย ตัวเอง
กลับบ้านแล้วนะคะ
อะไร โอ้ย ไม่กดมากับต้นใส่แอร์เขาอีก โอ้ย เร็วจริงนะ โอ้ มันนี่ มีการมาตดใส่แอร์ก่อนสิหนีอีกไหม โอ้ย เหงือไหล
อันนั้นแกงง ต้องไปทำไมเนี่ย
ไปแล้วนะ ไปแล้ว เขาปวดเยี่ยว สายยุ่มมาดีครับ เดี๋ยว
มาใหม่
โอเค
เอ้า ทำไมเวลาเบรก อันนี้มันไม่ได้ยินเหรอ
อะไร
มันไม่ได้ยิน
ทำไมวะไม่ได้ยิน
มันไม่ได้ยินเลย ส่วนน้อยก็จะ
ก็ไม่ได้ต่อเบรก เราต่อแต่ไฟถอยกับยกดำดิ
อ๋อ ไป เขารู้แล้ว ไป อันนี้มันลง
เฮ้ย ไปแล้วที่รัก บ๊ายบาย
เจอกันใหม่
เจ๊จ๋ากับช่างเอียวกลับแล้วครับ แวะมาเล่น แวะมาเล่น ทีมงานสายป่วนครับ โอ้ สายป่วนแวะมาครับ ช่างเอียวครับ สนุกสนานครับ ไม่ซีเรียส วันสองวันก็แวะมาเยี่ยมเยียนกันครับ มาเล่นสนุกสนานครับ อากาศมันร้อนช่วงนี้ อย่าไปร้อนตามอากาศครับ ต้องคลายเครียดกันบ้างนิดๆหน่อยๆ โอ้ ทางอาจารย์ก๊อฟไหม เราก็ยังวิ่งงานอยู่งานหนองนะครับ อยู่อำเภอประโคนชัยครับ ประชาคมขุดหนองประปาครับ โรโบคอปเสี่ยเต๋าครับ 225 แรงม้าครับคันนี้ เสี่ยเชน วันนี้เราวิ่งกันห้าคันครับ ก็เหลือเยอะอยู่พอสมควรครับในดิน โอ้โห วันนี้เราวิ่งกันอยู่ห้าคันครับ ผม เสี่ยเต๋า เสี่ยเชน ไออุ้ย แล้วก็แม็กมือมิก โอ้ เสี่ยเชนมาแล้วครับ ฝนเหมือนจะมาแล้ว น่าจะเต็มแล้วมั้ง เดี๋ยวจะไปแล้ว <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ